ต่อเนื่องกันเลยเป็นเรื่องของอาเซียนแต่คราวนี้
อ่า
รู้จักกันผ่านเสียงเพลงบ้าง
ใช่ครับเพราะว่าก็ต้องบอกว่าอย่างเราก็จะเห็นว่ามีความใกล้ชิดกันของทางของชาวอาเซียนในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมใช่ไหมโดยเฉพาะเสียงดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วมีความใกล้ชิดกันมากกว่านี้มากกว่าหลายๆอย่างเลยนะครับเพราะว่ามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันขึ้นมานะฮะซึ่งวันนี้ครับเราจะพาไปชมเรื่องของการได้ฟังดนตรีเพื่อนบ้านจากหลากหลายประเทศนะครับผ่านงานในสำเนียงของอาเซียนนะครับมนตราดนตรีอาเซียนครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะอาจฟังแปลกหูไปสักหน่อยนะแต่ว่านี่ก็เป็น เห็นไหมฮะฟังไหมฮะคุ้นไหมครับคุณพิยา
ลาวดวงเดือน
เป็นเพลงลาวดวงเดือนนะครับเพลงไทย
ผีมาเวา
ใช่ที่หลายคนรู้จักดีนะครับอันนี้มาบรรเลงโดยเครื่องทองเหลืองนะครับแล้วก็ปรับให้มีความเป็นกลิ่นอายของตะวันตกมากขึ้นนิดนึงนะครับผมซึ่งเพลงลาวดวงเดือนเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจนะครับจากสำเนียงดนตรีแบบลาวเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละมาเยอะทีเดียวนะครับซึ่งในประเทศไทยเองเพลงไทยเดิมเราสังเกตก็จะเห็นว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
มักจะมีการพูดว่าเป็นเพลงอย่างเขมรไซโยก
อ่า
พม่ากลองยาวชวาบูชาครูเหล่านี้นะฮะก็คือบทเพลงที่ได้รับ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าแตรวงนะที่จริงแล้วเขาสัมพันธ์กับชาวบ้านมาก
อิทธิพลได้รับสำเนียงจาก ดนตรี จากเพื่อนบ้านอาเซียนมาคุณอภิยา
ค่ะเหมือนหยิบยืมกันไปเรื่อยๆเหมือน
ที่สุด เทียบกับ
ใช่ฮะ
กันนะดิฉันว่า
การ
ซึ่งแต่
นะคะ
อนุรักษ์สิ่งที่เรียกว่าเพลงพื้นบ้านพื้นเมืองนะซึ่งกลายไปเป็นเพลงลูกทุ่ง
ว่ามันก็เกิดขึ้นในเฉพาะช่วง ก็ ช่วงก่อนเท่านั้นเองฮะก่อนจะมียุคล่า
อืม
หรือแม้แต่
อาณานิคมหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีการแลกเปลี่ยนแบบนั้นอีกแล้วนะฮะจะมีสุดท้ายก็อาจจะเป็นครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะที่ไปชวา
อืม อ่ะ ค่ะ
ครั้งนั้นนะครับตามเสด็จไป
นี่ก็เลยเหมือนเป็นอีกมรดกที่ทิ้งเอาไว้เหมือนกันเนาะในช่วงนั้น
ใช่ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนะฮะและการพูดคุยในงานมนตราดนตรีอาเซียนนะครับที่เคพาร์คนะครับโดยได้นักมนุษยวิทยาอย่างอาจารย์อนันต์นาคคงแห่งวงกอไผ่นะฮะมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้นะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยมีความเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันมากกว่าที่คิดครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถเอาเพลงอาเซียนนะครับไปบรรเลงกับเครื่องดนตรี
อืม อะไรก็ได้นะอ๋อ
ชนิดไหนก็ได้ในโลกใช่
ค่ะ
เป็นแนวฟิวชั่นมากกว่า คือเอาตัวทำนองเพลงของอาเซียนแต่ละประเทศครับเอามา แล้วก็เอามาใช้ จังหวะในรูปแบบอาจจะเป็นรุมบ้าหรือเป็นมาร์ชเป็นอะไรเนี่ยครับ มาเอามาใส่แล้วมาผสมกันกับตัว ทำนองของอาเซียนที่มีมาครับ
เรามาทดลองว่าทำยังไงถึงจะแตรวง ซึ่งเคยอยู่กับงานบวชงานแต่งงานแห่ขันหมากอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะเล่นเพลงอาเซียนกันมั่งนะฮะแล้วก็บทเพลงเหล่านี้เมื่อนำมาตีความใหม่นะด้วยภาษาของแตรเนี่ยนะฮะจะมีซุ้มเสียงที่เหมือนหรือต่างจากต้นฉบับเดิมจะสามารถที่จะ กลมกลืนกับสังคมไทยเหมือนกับยุคเมื่อ เกือบ200 ปีที่แล้วที่แตรเนี่ยนะเข้ามากับกองทัพอังกฤษแล้วก็ทำให้วิถีชีวิตของคนเมืองเปลี่ยนไปยังไง
จ้างจ้างจ้างสู้เจ้าแขวนจางอ่ะ จางมันจัดตัวใหญ่ตัวลงอัน
อ่าค่ะ
ครับได้ยินทำนองอย่างนี้คุ้นๆนะฮะ
น่า คือน่ารักตรงที่เพลงมีเหมือนกันแต่ในเพื่อนบ้านเนี่ยเขาร้องยังไงไงดิฉันว่าเนี่ยความน่ารัก
ใช่อันนี้เนี่ยก็คือเพลงช้างนะฮะแ
จ้างจ้างจ้าง
ต่ว่าเป็นภาษาไทยลื้อนะฮะนี่ก็คือจางจางจางนี่คือชื่อเพลงภาษาไทยลื้อนะซึ่งอาจารย์อนันต์ก็บอกว่าถ้าพูดถึงอาเซียนเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงว่าเป็นเน้นมาที่เป็นประเทศใหญ่ๆนะฮะเป็นประเทศอย่างพม่าอย่างเมียนมาอย่างไทยอย่างลาวจริงๆไม่ใช่นะจริงๆเพราะประกอบมีกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มเนี่ยอยู่ด้วยกันหลากหลายนะครับแต่ละกลุ่มก็มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจครับและได้ถ้าได้ศึกษาอย่างจริงจังแล้วเนี่ยก็น่าจะต่อยอดความรู้ทางด้านดนตรีไปได้อีกเยอะเลยฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีอีกหลายเพลงเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม นะฮะ
อันนี้หรือเปล่าอีกหนึ่งเพลงนี่
ซึ่ง อันนี้ ครับซึ่งอันนี้นะครับคือเพลงราซาซายังนะฮะซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงพื้นบ้านของมาลายูนะฮะนิยมร้องกันทั้งในมาเลเซียอินโดนีเซียและสิงคโปร์นะฮะซึ่ง
ค่ะ อ่า คือละแวกนั้นหมดเลย
ใช่เพลงนี้เนี่ยเคยเป็นประเด็นนะเคยสร้างความขัดแย้งให้มาเลเซียและอินโดนีเซียเนี่ยขัดแย้งกันเพราะ
ค่ะ ทำไมล่ะคุณก็เพราะดีนะ
ต่างคน ต่างคนต่างก็อ้างว่านี่เป็นเพลงประจำ
ชาติอ๋อ
ชาติ ของเขาจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าวัฒนธรรมเขามีส่วนร่วมเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เพลงนี้ก็เลยอยู่ในสิ่งที่
ตกลงกันได้ว่ายังไงคะเพลงนี้
<laughs> ต้องไปดูนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงวัฒนธรรมร่วมของมาลายูฉะนั้น
เออ ค่ะ
ในทางมาลายูทั้งหมดเนี่ย
อืม
เขาก็ร้องเพลงนี้กันทั้งนั้นเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันดีนะก็มีหลายเวอร์ชั่นที่ให้เห็นกันนะครับซึ่งอย่างที่จริงแล้วในดนตรีเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่ได้พรมแดนมันไม่ได้มีพรมแดนของประเทศมากั้นนะครับคุณพิยามันขึ้นอยู่กับผู้คนภาษาวัฒนธรรมซึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็ไหลถ่ายเทไปมาตามแต่เรื่องของการย้ายถิ่นฐานเรื่องของการใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็เนี่ยพอมีการแบ่งเขตแดนเป็นประเทศต่างๆพอมีการพยายามจะอ้างสิทธิ์ว่าวัฒนธรรมนี้ของฉันเพลงนี้ของฉันอะไรนี้ของฉันเนี่ย
อืม ค่ะ
หลายครั้งมันก็นำมาซึ่งความขัดแย้งอย่างที่เห็นจากเพลงนี้
อืม ค่ะ
นะครับผม
นะฮะเราก็คงจะต้องรวมตัวกันด้วยความรู้ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของการปฏิบัติอย่างเดียวนะครับการที่จะทำให้ สิ่งที่เป็นเงื่อนไขในทางดนตรีในทางทำนองทางจังหวะความรู้สึกสุนทรียศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาพบกันได้เนี่ยนะครับมันก็คงต้องพิสูจน์กับความรู้อีกหลายๆอย่างแล้วที่สิ่งที่สำคัญก็คือหัวใจที่จะกล้าที่จะยอมรับนะฮะบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรคก็ต้องละทิ้งไปบ้างบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นโอกาสที่เราจะหาได้ใหม่นะครับก็คงจะต้องสู้กับมันไปเรื่อยๆ
ภาวะดนตรีอาเซียนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เราคิดว่า ดนตรีพื้นเมืองไม่ใช่ไม่จำเป็นเป็นเรื่องของทำนองเพลงมากกว่า ซึ่งเกิดมาจาก คนในภูมิภาคนี้นะครับจะนำเสนอออกมาไม่จำเป็นที่จะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของเพลงเพลงก็คือเพลง เพียงแต่เขาภาษาเขาเป็นภาษาเดียวกัน นะครับเพลงก็คล้ายกัน นะฮะก็เป็นความสมานสามัคคีของทางดนตรีแล้วกัน
อืม
นะคะแค่บทเพลงก็บอกเล่าอะไรหลายอย่างเหลือเกิน
นะฮะ ใช่ครับเพราะจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของเพลงเนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็การนำดนตรีอย่างอาเซียนอย่างเงี้ยมาพยายามเหมือนเล่นด้วยเครื่องดนตรีตะวันตกเนี่ยมันก็เป็นเหมือนอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะคุณพิยาในการจะเผยแพร่เรื่องทำนองดนตรีสำเนียงแบบนี้ออกไปนะฮะแล้วมันก็จะละลายเขาเรียกว่าละลายความแตกต่างอ่ะเพราะว่าเครื่องดนตรีถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ความไม่เข้าใจความแตกต่าง
ถ้าเห็นว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันมีความเป็นสากลอยู่ทุกคนมีความสากลอยู่แล้วจริงๆเนี่ยทำนองเพลงนี้ใช่ไหมถ้าบรรเลงเปลี่ยนเครื่องบรรเลงปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันไปกันได้เหมือนกันเข้ากันได้เหมือนกันอย่างอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้แตรวงเข้ามาซึ่งจริงๆแตรวงวงเครื่องเป่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
ต่างเครื่องเป่าทองเหลืองของ
ค่ะ
ตะวันตกเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะในไทยเท่านั้นเองก็มี
ก็มีบ้างในหลายประเทศค่ะ
ไปตามทุกภูมิภาคเพราะว่าเขาใช้ในราชการเขาใช้กันมาตอนที่ตะวันตกเข้ามาคุณอภิยา
เออเนาะก็จะเห็นว่ามีความสอดคล้องแล้วก็ลื่นไหลกันแบบนี้แหละ
อืม ใช่ฮะและอันเนี้ยการที่นำดนตรีมาแสดงร่วมๆกันอย่างนี้นะมันจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆเรามีความใกล้ชิดมีความสนิทสนมกันมากกว่านี้เพราะอย่างที่เห็นทำนองเพลงต่างๆใครได้ยินมาเขารู้สึกว่าคุ้นเคยนะ
นะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช
เหมือนเคยได้ยิ่นเคยได้ฟังมาก่อนทั้งนั้น
นะ
ก็คือเราใกล้ชิดกันมากกว่านั้น
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของอาเซียนที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมแบบนี้แหละเรื่อยๆนะคะมีหลายมุมน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม